เออลืมบอกรายชื่อว่าไปไล่บอก
นิ่มส่งไปยังอะว่าเข้าร่วม
ไม่ แต่ก็มีไม่กี่แก๊งปะวะที่เกินสิบห้าเนาะ
ไม่ไม่ส่งไปยัง
ไม่เยอะ
รับมาแล้วพี่สิบกว่าแก๊ง
ไม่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 รู้ไม่รู้
โอ้สิบกว่าแก๊งเหลือเกินสิบห้า
ใครวะหน้าไม่
สิบสามครับ ตอนนี้สิบสามเข้าร่วมได้ ที่เกิน
เกินสิบห้าใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ผมนับรายชื่อแล้ว อันนี้คือตัดโมเลนออกไปแล้ว ตัดแก๊งที่ไม่ถึงออกไปแล้ว
คือ คือพี่เอาสิบห้าขึ้นนะพี่ไม่เอาสิบสองนะเพราะว่า
ได้ได้พี่ได้
พี่อยากให้มีสำรอง
เดี๋ยวเขาจะเพิ่ม
เกินสิบห้าขึ้น
เดี๋ยวเขาจะเพิ่มวันนี้
ถ้าจะเพิ่มก็เรื่องของเขาไม่เราก็
เพิ่มเรื่องของเขาเดี๋ยวเราค่อยนับเพิ่มเราเอาที่มีก่อน
เกียร์เปล่าอะไร
ปวดหัว
เออหนึ่งศูนย์สี่เพื่อน
เขาชื่อโจ๊ก
พี่นุ่มเดี๋ยวทำเขาชื่อมุ้ย
ฮะโจ๊กหน้าปากซอยอ่ะเอ้ย
เดี๋ยวทำเข้าครับ
จะปวดหัวแน่เลยกูเฮียสิบสามเลยเหรอวะ
สิบสามสิบสามคือที่มีตอนนี้นะพี่ไม่รวมคนที่เพิ่มนะ
ก็ใช่ไงมึงคิดสภาพกูเปิดสิบสองดิ
พูด
เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยนี่นี่น้าน้านี่เพื่อนผมนี่
สวัสดีครับ
ชื่อหมูหวาน
สวัสดีครับผม
ฝากด้วยมาใหม่มาใหม่
สวัสดีครับทำอาชีพอะไรเนี่ยเรา
เอ่อรับจ้างทั่วไปครับ
นี่รับจ้างเดียวไป
โอ้หน้าตาดีนะเนี่ย
หมูหวานทำทองให้หรือยัง
โอ้ยมึงพูดดังเจ้าหนี้กูมาแล้ว
ใช่เหรอ
โอ้หน้าตาดีนะเนี่ย
แต่ผม
สนใจอาชีพ
นะเพื่อน
อาชีพอื่นไหม
ผมบอกให้เพื่อนผมไม่หล่อเท่าผมหรอก
ใช่หล่อ
สนใจอาชีพอื่นไหม
อาชีพอะไรครับ
เฮ้ยมึงเป็นพิธีกรได้นี่เป็นพิธีกรให้สภาได้
ไม่ไม่หมายถึงว่าสนใจอาชีพแบบ
คณิตสอนด้วยนะครับ
ทำงานแบบได้ทุกประเภทไหม
ได้พี่ลองบอกมาอะไร
อ่ะตรงๆเลยแล้วกันแมงดาเอาแบ่งแบ่งเปอร์เซ็นต์กัน
มีใครให้เกาะไหม
มีใครให้เกาะไหม
เงียบเลย
เดี๋ยวหาคนให้เดี๋ยวหาคนให้
ไม่มีใครให้เกาะครับนะ
เดี๋ยวหาคนให้
ปฏิเสธด้วยดิ
โอเค
ตอบไม่คิด
ไม่เกี่ยว
สภาครับ
ไอหมูหวาน
ไอ้น้ำหอมมีมีเบอร์คนนี้อยู่แล้วใช่ไหม
แก๊งเชื้อดำส่งตามรายชื่อแก๊งเลย
เดี๋ยวมีงานอะไรเดี๋ยวเราส่งให้เรื่อยๆแล้วกันนะ
เชื้อดำเข้านะ
เข้าครับ
คุยกับผมป่ะครับ
ใช่ครับ
อ๋อได้ครับ
เราติดต่อทอเขาให้ไม่ทำให้เราเลย
ได้กำลังทำอยู่ครับใจเย็น
จากกระตก
น้ำหอมไปรีคอ
ใครเป็นอะไรวะน่ะ
ร้านศิลาครับผม
ครับ
ต้องส่งรายชื่อภายในวันไหนครับก็จะ
เดี๋ยวนี้ได้ยิ่งดีครับ
ใช่ยิงส่งคือจะบอกว่า จะบอกว่าเฮียอะไรวะแป๊บนึงนะไอ้เฮียในหัวเยอะไปหมดตอนนี้ คือจะบอกว่าแบนอาวุธได้ครั้งเดียวต่อแมตช์หนึ่งนะแบนปุ๊บเล่นยันยาวเล่นยันจบเลยนะรู้ผลแพ้ชนะเลยนะไม่ใช่แบน win ต่อ win นะ
ใช่
เออเดี๋ยวกูประกาศเดี๋ยวกูประกาศอีกรอบเดี๋ยวกูไม่เดี๋ยวได้แก๊งที่เข้าร่วมปุ๊บแล้วเดี๋ยวมาอธิบายละเอียดอีกทีหนึ่งเนาะ
ไอ้โรคจิต
เอามึงด่าใคร
ไม่ไม่หมายถึงพี่บุญเรือง
อ๋อไอ้สัส
ไปไหว้
ย้อนตัวทำไมล่ะ
แม่งชี้มาที่กู
ไปไหว้
ชี้ทางนี้
เหี้ยรั่ว
นะครับผมส่งให้กันด้วยนะ
พี่บุญเรืองโรคจิต
ครับเดี๋ยวส่งที่ผมเลยผมรวมรายชื่อทีเดียวแล้วส่ง
ส่งไปแล้วครับ
มันทางโง่มันใช่บุญเรืองที่ไหนแล้วเช็คบัตรบัญชี
อ้าวไม่ใช่เหรอ
โอ้ฉลาดชิบหายเลยมีเช็คบัตรไม่เช็ค
ส่งให้ข้างนอกใช่ไหมครับ
เออแก๊งอะไรครับ
เออเวนดี้ครับ
เอาสวัสดีครับนี่แก๊งเชื้อดำใช่ไหม
ส่งส่งรายชื่อมาข้างนอกเลยครับ
เอาไหม
ได้บุญเรืองไง เอาแกล้งบุญเรือง มันเจ็บคอมั้งวันนี้ มันน่าจะเจ็บคอแหละไอเรืองอย่าแกล้งน้อง
ใช่เหรอ ไอ้โรคจิต
ใช่
หูชา
แป๊บหนึ่งนะคุ้นๆว่ะ
แรปก๊อตเลย
คนที่ถือขวานป่าวะ
ใช่ครับ
ใช่
โอ้ยเฮียแรงงานทาส ไอสัตว์กูจำได้ละ ไม่เอาอะไปไปเลย จัดแรงงานทาส
เดี๋ยวส่งชื่อไปที่ดึ๊บไอ้ดึ๊บไปรอรับรายชื่อนู่นเลยครับผมไป ไปตรงนู้น
เขาส่งมาแล้ว
เดี๋ยวไปข้างนอกเลย
ชื่อข้างนอกเลย
เจ๊กูเหมือนนะ
ไม่มึงทำให้เป็นระบบเลยดึ๊บนู่นไปไปรอตรง reception ไป เข้าไปรอตรงนู้นเลยแล้วเดี๋ยวไอ้น้ำหอมพวกมึงอ่ะให้ไปส่งรายชื่อที่ดึ๊บเข้าไปรอข้างในเลยดึ๊บ งานไม่เป็น
ไอพี่
แล้วนี่แม่งโอ้โหดูหลานกู ใส่กางเกง
ปลอมตัวเหรอหนีตำรวจแจ้งตำรวจแป๊บ
ถูกถูก
คุณตำรวจพี่โทนี่อยู่นี่
แจ้งเร็วไป
อ้าวเหรอ
ใช่
ทำงานก่อนเดี๋ยวโดนด่า
เฮ้ย กูไม่ชอบที่มึงทำอย่างนี้นะ กูบอกไปแล้วใช่ไหมว่ากูชอบ ให้มึง น้องสะใภ้ไปด้วยกันได้ดี ไม่ใช่
ผมเหรอ
ไอ้ไอตัวข้างๆมึงเนี่ย
อ๋อไอ้เฮียเรือง มันเฮียพี่
กูบอกมึงแล้วนะว่าน้องสะใภ้ต้องชื่อถินเท่านั้น
เดี๋ยวไอ้เรืองพี่
ฮัลโหลครับรายชื่อส่ง
มีมี่มีมี่
ส่งในไหนเหรอครับ
เออมี
เออผมขอถามหนะครับรายชื่อรวมตัวสำรองนี่คือยี่สิบใช่ไหมครับ
เอ่อตันที่ยี่สิบขั้นต่ำสิบห้า
โอเคครับขอบคุณครับ
แล้วเราแล้วเราส่งที่ไหนครับ
สูบบุหรี่ไม่ดีต้อง
ที่นู่นเลยครับ ที่นู่นเลยครับ ตรงนู้นครับ
reception ค่ะ
reception อยู่ด้วย
ตรงนู้น
เอารอบนี้เอาให้เต็มที่ไม่เสียทรัพยากร
เรา
เสียแค่เวลาเฉย
ไม่เราต้องไปตามหา
ๆแล้วก็งดแล้วก็งดนะครับผมตั๋วอีสปอร์ตเนี่ยงด
สีอะไรแบบเนี้ย
งดบ้ากามฝั่งตรงข้ามนะครับ ถ้าเกิดว่าเจอใครถูกใจอะไรก็งดบ้ากามนะครับ มันเป็นการแข่งขันนะ
เออ จะบอกให้ว่าอนุญาตให้ใช้การสื่อสารข้างนอกนะครับเดี๋ยวมาอธิบายทีเดียว
อธิบายทีเดียวตอนเขาเข้าไปซ้อมแล้วกันไอ้เกียร์
ไม่ไม่เดี๋ยวอธิบายทีเดียวตอนได้รายชื่อแล้วประชุมรอบสุดท้ายก่อนเขาแยกอะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้รายชื่อวันนี้เดี๋ยวนะ
เออ
พอครบปุ๊บเดี๋ยวผมก็ค่อยมาอธิบาย
โอเค
อ้วนกินอะไรดีวะ
อธิบายละเอียดเลยเดี๋ยวกูลืมว่ะกูลืมแน่เลย
จำไว้นะถินเท่านั้น
แอน
ไม่ว่ายังไงก็ถินเท่านั้นมึงไม่ชอบเหรอ คนเล่นหูเล่นตา
นี่นี่นี่
ลักษณะนิสัยก็เหมือนมึง
มองบนนี่มองบนมองบน
มองบนด้วย หน้าก็เหมือนมึง
นะเออ
เออ
น้องผมไม่ต้องห่วงน้องผมบ้ากามอยู่แล้ว
ขอบคุณนะครับพี่เกียร์ขอบคุณนะครับนะ
ครับผมครับผม
แล้วก็แล้วก็อย่าลืม
เอ้ยผมอนุญาตให้ใช้สื่อสารนอกนะ แข่งอ่ะ
ครับผม
มึงอย่าลืมนะ
เออพี่เกียร์จะเริ่มคัดประมาณวันวันไหน
งานที่ให้ไป
ก็
ครับเดี๋ยวการให้
ไวสุดสี่ห้าวัน
ต้องใช้เวลา
ห้าเนี้ยครับ
เออต้องใช้เวลา
แต่อาจจะเลทถ้ายังไม่พร้อม
โอเค
เตรียมพร้อมไปแล้วกันครับ
ครับขอบคุณครับ
โอเคครับ
เฮ้ยไปผมทำท่า
ไอ้โนนอนอนอ
ครับ
นี่มันไม่ใช่มึงอ่ะ
อ๋อหนูปลอมตัวอยู่ครับ
ปลอมทำไมอ่ะ
กำลังจับผิดลูกสาวครับ
หนีตีบเหรอ
ลูกสาวมึงไอ้ก้อนอ่ะนะ
ไม่ใช่ ใช่ช่วงนี้มันต้อแบบว่าขี้ต้อเลยแต่ไปปลอมตัวดู
ถู เหมือนพ่อมันไม่มีผิด
ถูกถูก
ใช่ และอีกอย่างคือ โห
โห
ช่วงนี้มันแอบมันเข้ามามันก็แอบไปอยู่กับไอ้ไอ้ยุ้ยอะดิ
ไม่รู้จักยุ้ยคือใครอ่ะ
ชามไง
ยุ้ยไหนวะ
ต้องเห็นอีกโอ้ยนี่ก็ขี้นัวจังเลยวะ
หน้าเป็นเฮียอะไรเรื่อง
หน้า boxing
เด็ดกูกูถ้ากูใช้ ถ้ากูทำได้เดี๋ยวหาหาจัดเลยนะดูดิตุกเหรออยากเห็นไหม
ส่งรายชื่อให้ใครครับ
นี่ฮะ
เออ
พี่บุญเรืองเขาขยับตาข้างเดียวพี่เกียร์
ฮะ
แต่ว่าปิดตาข้างเดียว
อะเวลาอะ
รั่วเชี่ย รั่วเลย
ติดต่อที่ reception เนี่ยมึงจำไว้เลยนะเวลาเขามาติดต่ออะไรเนี่ยต้องนั่งแบบเป็น reception
ไปละไปตกปลาดีกว่า
เอ้ยได้เพื่อนกูขอจัดการเรื่องนี้ก่อน
ได้ได้
น้ำหอมอะไรนะน้ำหอมชอบโทนี่เหรอ
โอเค
ฮะ
ไอ้น้ำหอมชอบโทนี่เหรอ
พี่บุญเรืองมีข้าวหรือเปล่า
ไม่ได้ ไม่ได้
ขอข้าวหน่อยได้ไหม
ไม่ชอบพี่บ้างเหรอ ชอบพี่นี่ปิ้นเลยนะบอกให้
โอเคไม่พูด
ให้ปิ้นเลยนะบอกไว้ก่อน
เลขเลขเลขห้าสิบครับ
ถูก
ไม่ได้ไม่ได้
พี่เท่นะพูดจริง
ครับ
พี่เท่นะ
ไม่ได้ต้องหน่อยปะล่ะไอ้เกียร์มันเนี่ยใจมันอยู่ที่โทนี่มั้งแต่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โทนี่มีน้องไอ้นี่แล้วมีมีคนที่ต้องแต่งด้วยแล้ว
เท่นะเว้ยนะ
ได้ลองถามลองถามมันนี่ดู
ได้ไหม
ลองถามไอ้เสาไฟฟ้าผีเป็ดนี่ดู
เออผมเท่เหรอใช่ไหม
อ่ะ
ว่าใคร
<laughs>
สูงเท่าไหร่อ่ะเป็นเสาไฟฟ้า
ต่อยนะทำไมเนี่ย
อยากรู้แล้วว่าใคร
เออแล้วต่อยนะทำไม
สูง ร้อยหกสองอ้าวอ้าวอ้าว
เออเออเออ
พี่เกียร์
ต่อยนะโดนหรอก
ขอดูหน่อยได้ไหม
เออผมถามนิดนึงคือเขาถามว่าจะเอาไฟล์สูตรด้วยเลยไหมฮะ
เฮ้ย
เอาได้เลยห้าสิบ
สูงเท่าไหร่
รวบทีเดียวครับ
สา
ร้อยหกสองเอง
สา
ว่ากูไหนมดแดง
สาพ
เฮ้ยถ้าใครส่งมาได้ก็ส่ง
เราไม่ใช่เสาไฟฟ้า
เหมือนบอสเหมือน
ไม่แต่พี่มีของที่นี่อยู่แล้วนี่
ใช่ไหมแอนแมนชัดๆหน้ากากบอสเหรอ
พี่ดึงไปได้อยู่แล้ว
นี่เป็นไง
ใช่
โอ้ยสัตว์ชัดเลย
ได้อยู่แล้ว
กดเฟี้ยวไอ้เหี้ย
เหี้ยแต่งานที่นาให้มันก็ยากเหมือนกันนะ
โหยากดิ
รอเลย
ไม่รู้จะไปยังไงเลยเพราะกูไม่ใช่คนในสังคมนี้
เดี๋ยวเราหาช่องทางก่อน
เออจะเข้าไปพิมพ์ว่าเท่าไหร่ก็ไม่ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่น่าใช่ไม่น่าได้ว่ะบอสนะ
เฮ้ยแต่มึงจริงๆกูว่านะเหมาะกับมึงมากเลยนะไอ้อย่างคือกูก็รู้มาแล้วอันนี้ whisper นะคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้คุยกับใครเลย
แล้วถึงก็ถิ่นเหรอบอส
หมายถึงมู่อะ
กระถินน่าหมายถึงกระถินละ
หมายถึงมู่
หมูฝาดมั้ง
เออกูฟาดแหละ
เฮ้ยอาจจะอาจจะไปต่อไม่เป็นเลยบอสเมื่อไหร่พี่จะออกมาเจอหน้ากันบ้างดีกว่า
ช่วงนี้ไม่ใช่เวลา
รู้ว่ามันน่ากลัว
รู้ว่าน่ากลัว
แต่ก็ต้องท้าทาย
คือกูอ่ะก็กูรักพี่น้องทุกคนนั่นแหละกูก็อยากให้พี่น้องได้ดีได้คนดีๆอะไรอย่างนี้ก็ความน่าจะเป็นมันก็ไม่รู้มันก็แค่ความหวังความฝันของพี่ชายคนนึงเหรอวะพี่อยากให้น้องมีความสุขพี่อยากให้น้องแบบช่วยเหลือกันทำงานได้คนช่วยเหลือกันทำงานมันก็มันก็เป็นแค่ความฝันของพี่คนนึงอ่ะ
แม่ใช้ความฝันอย่าใช้
ก็ไม่รู้จริงๆเลยว่า ก็ไม่รู้จริงๆว่าแบบ
อะไรอ่ะ
มันจะเกิดขึ้นได้จริงไหม
ของพี่เทส
ก็เหมือนกับเราอ่านการ์ตูนแล้วอยากอยากเป็นซูเปอร์ฮีโร่อะ
นะ
ว่าไงเกียร์
ปรึกษา
ว่าไง
คือบางบางแก๊งเขาถ้าขึ้นไม่ทันเงี้ย คือผมบอกเขาว่าอะไรรู้ป่ะ
อ่า
กาชาปองมาวันที่สี่ห้า
แล้วไง
ไม่แล้วประเด็นเลยผมผมบอกอะไรป่ะยืมสภาก่อนแล้วค่อยคืนวันที่สี่กับห้าก็ได้ เป็นไง ผมหารายได้ให้นะเป็นไง
ก็ยังโอเค ก็ถือว่าได้ทั้งคู่
ด้วยนะด้วยเห็นปะ
โอเคก็ยังดี
ผมบอกยืมสภาก่อนแล้วค่อยเติมกาชาปองคืนวันที่สี่กับห้า
โอเค
ดูดิ
ไปเลยเฟี้ยวถือว่าเฟี้ยวอยู่ แต่ว่าบอกไว้เลยนะ ก็แค่ความหวังของพี่ชายคนหนึ่งอะ
น้าจะเอาอะไรอีกเนี่ยดูไอ้ได้มันก็ไอ้ได้ละ
ทำงานดีกว่าไอ้เหี้ย